ไอเชี่ยไม่ตายด้วยดูดิไอเหี้ยอย่าง god อย่างอมตะเลยดูดิเดินโอ้โหดูดิ ไปแล้วเอ๋วิววิววิว วิววิว โยโยโยจุกอ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีครับผมนะครับอยู่กับผมนะครับแอสมินแอสมินเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ไม่เฉยเลยอยู่ไม่เฉยเลยแอสมินแบงค์นะครับก็วันนี้นะครับผมแอดมินนะก็ผมนะครับเรียกผมว่าผมด้วยกันนะผมนะครับก็จะมารีวิวนะครับมารีวิวอะไรครับมารีวิวไอเทมนะครับไอเทมที่นะครับผมที่เติมนะครับนะครับก็เป็นต้องเป็นของเติมนะครับเอาตอนนี้ผมลงก่อนแล้วกันโอ้หายจะมีคนมาขโมยของเราไหมนะเหมือนปืนฉีดน้ำเลยไม่ใช่ดิเหมือนอะไรวะทุกคนให้มันคืออะไรนะครับ <laughs> นะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวนะครับผมของเติมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอารีวิวไปให้ดูบางอย่างนะครับคือหลักๆแล้วนะผมจะรีวิวเซตนะครับโปรแพ็คคู่สุดคุ้มนะครับนี่นะครับดูหน้าตาของดิ ดูขวานดิดูรองเท้าดิติดไฟนะครับโอ้โหนะครับผมคือเห็นแล้วยังไงก็ต้องอยากได้อะเนาะนะครับ ผมก็อยากได้นะแต่ไม่มีเงิน <laughs> เขาบทดราม่าเฉยโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาผมจะเอาไอเทมนะครับผมมารีวิวให้ดูว่า เราเติม1,000เนี่ยเราได้อะไรมันเป็นยังไงนะครับก็คือ โปรคู่สุดคุ้มนะครับแลราคา 1,000 บาทนะครับก็ รองเท้าเนี่ยนะครับมันสามารถนะครับเดินบนลาวาได้นะครับหรือว่าโดนมันเราเวลาเราเดินอาจจะมีแมกมามานั่นเองเนี่ยก็ขวานเนี่ยสามารถเปลี่ยนพวกไอเทมนะครับไม่ใช่พวกไอเทมทั้งหมดนะเปลี่ยนแค่แบบบล็อกไม้เป็นบล็อกไม้ปอกเปลือกนะโอ้โหคือแบบคือโหดเนี่ยเอาง่ายๆคือได้แค่รองเท้าไปก็สุดคุ้มแล้วอ่ะรองเท้าคือเหมือนเราเป็นอมตะนะครับเฮ้ยอย่าผวนละกันนะครับ มันเป็นเหมือนแบบเราอมตะเลยก็คือเราเดินในโลก DN เอ้ยไม่ใช่ DN เราเดินในโลกนรกได้แบบ 4,100% อ่ะแบบว่าแบบโหไม่ได้กลัวอะไรเลยเนาะแบบไม่กลัวตรงไม่กลัวตายแบบมันก็เวอร์เกินนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางโปรโมชั่นขึ้นมาให้ดูนะครับแล้วก็จะได้รับอะไรด้วยนะครับก็คือได้รับ ตึมได้รับเงินด้วยนะครับหรือว่าคอนเพิ่มนั่นเองครับเติม 1,000 บาทเนี่ยสามารถแบบโอ้โหได้หลายอย่างนะเนาะ นะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเปิดภาพมาให้ดูนะครับก็คือเป็น นี่นะครับผม new promotion นะครับ นะครับประมาณนี้แฟชั่นใหม่สุดโหดเหมือนกับเป็นโหมดอมตะของแรนะครับราคาปกติ 1,500 นะครับขวานแมกมานี่นะครับรายละเอียดก็ตามนี้นะครับแต่ตอนนี้นะเพียงแค่ 1,000 บาทเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นนะครับเติมคูณ 1.5 ว้าวว้าวว้าวกันเลยทีเดียวนะครับ นะครับผมโปรโมชั่น 1.5 เนี่ยมันมาจากไหนนะครับ โปรโมชั่น 1.5 นะครับมันมาจากโปรโมชั่นเติมเงินคูณ 2 เทศกาลนะครับโอเคต่อมานะครับผมเราก็จะเอาผมก็ได้แบบไอเทมแล้วนะ เจ็ดนะเป็นโอ้ยเราลืมขี่ลืมเอ้ยมีคนทุบของเราหรือเปล่าเนี่ยนะครับเราลืมนี่ไงไป เดี๋ยวเราจะพาไปลองนะครับผม ปึ๊บ อุ้ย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 ลงเดี๋ยวคนมาขโมยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวก็คือเราจะใช้ให้ดูนะครับว่ามันเนี่ยใช้งานยังไงนะพวกขวานน่ะเดี๋ยว warp ก่อนอันนี้ home เราจะ warp โอ้โหเสียเงินด้วย โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ที่แล้วนะครับผมหาไม่เจอบินแบบเป็น 2-3 ชั่วโมงอ่ะเกือบถึง2วันน่ะ ไม่เจอผมก็เลยแบบโอ้ผม warp มาบ้านที่ผม test ไว้ดีกว่าที่ถ่ายคลิปไว้เมื่อเช้าเนาะ นะครับโอเคนะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่ผมจะโชว์นะครับจะทำให้ดูว่า มันเนี่ยมีประสิทธิภาพยังไงนะครับไอ้ขวานนี่แบบเติมแพ็คคู่นะครับ นะโอเคนะครับผมเราก็จะทำการนะครับเราตีค้างไปเลยนะครับปุ๊บตีค้างเนี่ยนะครับก็คือไอ้ขวานเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไม้ทุกอย่างให้เปลี่ยนต้นไม้อ่ะให้เป็นบล็อกปอกเปลือกครับเนี่ย เวลาเราขุดเราก็ได้เป็นบล็อกเปลือกปอกนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวลองขุดดูขุดผมเป็น game mode นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปรับ game mode นะครับแต่มันจะมีพวกซอมบี้ตีดิขอใส่รองเท้าไว้นะครับรองเท้าตัวนี้คือมัน rare นะครับก็คือแบบว่ามันดีมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมอันนี้คือผมทดสอบแค่ไอตัวนี้ก่อนนะครับผม ผมปรับเป็น เป็น triple นะครับผมนะครับผมปรับแล้วเวลาผมขุดนะผมก็ได้นะขุดอย่างเร็วด้วยนะขวานนี้ดูดิ ไอเชยถ้ามันจะเร็วขนาดนี้นะครับผมแล้วมันก็มี buff อะไรครับเวลาศัตรูเข้าหาเรานะครับมันจะติด buff ไฟเนี่ยประมาณนี้เลยนะแบบว่า ใครเข้ามาแบบพวกศัตรูมันก็ติดไฟไปอะไรประมาณเนี้ยนะครับ นี่แบบคือมันดีตรงที่ว่ามันเปลี่ยนได้นะแบบถ้าเราต้องการไม้เนี่ยเราไม่ต้องไปหาไบโอมใหม่เราสามารถขุดได้เลยนะ อันนี้งงกันเปล่าอันนี้ก็ไม่น่าจะงงนะเนี่ยดูดิผมก็ได้ไม้เป็นอันนี้เลยอ่ะไอ้เชยดีกันไปเปล่าเนี่ยพอมีซอมบี้เข้ามานะครับมันก็จะติดไฟเรานะครับจากรองเท้านะครับผม แล้วก็เหยียบไฟก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ นะครับแม่งโคตรเท่อะนะครับ โอเคเดี๋ยวทุบมันออกก่อนแล้วกันนะครับโอเคแต่ตอนนี้ผมต้องการเป็นนรกมากเพราะว่าผมจะโชว์เดินลาวาบนลาวานะครับเดี๋ยวต้องขอถามเด็กๆแล้วกันนะผมไปไม่เป็นนะครับ <laughs> ไอ้เชี่ยคนโง่เอ้ยเป็นแอดมินยังไงวะเนี่ย ผมได้มาสักที นี่นะครับตอนนี้ผมเอ้า ชื่อ แป๊บนึงหนึ่งสองเอ๊ะจุบ เย่ในที่สุดนะครับหามา80 190 ล้านนาทีนะครับโอเคนะผมจะโชว์ประสิทธิภาพรองเท้าตัวนี้นะครับก็คือ มันเนี่ยนะครับสามารถเดินบนลาวาได้นะครับที่ผมหมายความว่าแบบมันอมตะก็คือมันเดินได้แล้วก็ใครที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยมันจะติดไฟแบบนี้นะครับดูดิ โอเคนะผมจะเดินให้ดูเลยนะครับถ้าไม่เชื่อเห็นปะ ไอ้เหี้ยอย่างก๊อตอะดูดิ ก็ก๊อตเกินดูดิ แบบ คือสุดอะคือสุดสุดสุดจริงๆครับดูดิ ไอ้เชี่ยอย่างก๊อตดูดิดูคนบิน นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะลองแบบเดินแบบลงลาวาก็คือไม่ตายนะ คืออย่างเวอร์อ่ะ1,000ได้หลายอย่างเลยอ่ะนะครับผม โอเคนะ พร้อมยังทุกคน เราจะพร้อมพีชีพพีกายพีใจให้กับลาวาแมกมาฮึบ อึ๊บ เอ้า ไอเชี่ยไม่ตายด้วย ดูดิ ไอเหี้ยอย่าง god อย่างอมตะเลย ดูดิ เดิน โอ้โห ดูดิ ไอเชี่ย ดูดิ แบบเวอร์จัดอ่ะเนาะ ราคาก็ไม่แพงนะ 1,000ได้3อย่างนะ อ่ะ ได้นะผม ขวานนะครับ เปลี่ยนแปลงสภาพต้นไม้ได้ แล้วก็ได้ทั้ง รองเท้านะครับ รองเท้าที่แบบดู โห ยังกระเดินในน้ำอ่ะ ไอ้เชี่ยเนี่ย <laughs> สุดสุดจริงๆครับนะ นะครับ นี่นะ ใครที่อยู่ใกล้ๆเรานี่ก็เป็นงี้ โอเค เราช่วยเราดีกว่า นะผมก็นะครับ ใครที่ต้องการเข้ามาเล่นนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการแบบ อยากมาเป็นส่วนหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์เราก็เข้ามาได้นะครับผม ping ตรงนี้นะ ที่จริงอ่ะเซิร์ฟลื่นแบบลื่นหัวแตกเลยนะ หัวแตกเสียงหลงด้วยนะครับ ลื่นแบบลื่นหัวแตก ไม่มีแบบ ping ขึ้นเกิน 80 นะครับ ก็คือผมอัดคลิปอยู่มันก็เลยแบบอย่างนี้นะครับ อนาคตเนี่ยมีแบบเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับมันก็นานไปแล้วนะ ก็รีวิวไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ก็คือมันเท่อะเนาะ ไว้เจอกันนะครับผมคลิปต่อไปแล้วกันนะครับว่าผมจะมารีวิวหรือว่าจะมาขายอะไรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม